ขอช่วงใหญ่ช่วงปัง
เมลเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างหนักเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้
ไม่รู้อะชอบเองอะ เริ่มวันเช้าเจ็ดโมงทุกวัน
Morning นะคะทุกคนเมลตื่นแล้วนะคะ ไปล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำมาเดี๋ยวเราจะไปฟิตเนสกันตอนเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งวันของเมลที่แน่นมาก ปกติก็คือแน่นทุกวัน แต่เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนใดก็โทรตามมีกล้องวงจรปิดก่อนว่ากล้องวงจรปิดตื่นยัง
เดี๋ยวนะเช้าอยู่จูนไม่ได้แป๊บนึง เรากลับมาอีกแล้วกับตามติดชีวิตเพื่อนสำหรับเพื่อนวันนี้ที่เราจะมาตามติดนะคะ เป็นนกค่ะนกที่ตื่นเช้าคือนกตัว นี้ เราเริ่มวันกันที่เจ็ดโมงเช้าแล้วบิงก็ตื่นตั้งแต่หกโมงครึ่งไปโรงเรียนไหมหรือยังไงนกตัวเนี้ยเขาตื่นเช้ามากแล้วเขาบอกว่าเราจะต้องไปถึงที่หมายภายในเจ็ดโมงครึ่งซึ่งเดี๋ยววันนี้ทั้งวันเราจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตเมลหรืออีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนรู้จักคาราเมลนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าหนึ่งวันของแม่คนที่เป๊ะขนาดนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมแล้วก็ activity อะไรบ้างเพราะวันนี้เป็นวันหยุดที่ทำงานเป็น activity วันเสาร์ของเขานะคะเดี๋ยวพาไปดูกันเลยค่ะอย่าลืมว่าชอบตามติดชีวิตเพื่อนกดไลค์ไว้ด้วยนะคะคือถ้าไม่มีกิจบิงก็ไม่ตื่นนะเวลาเนี้ยแกก็เช้าเกิน
สวัสดีจ้า
นกที่ตื่นเช้าคือ
คือนกที่ออกกำลังกายจ้า
วันนี้ขอตามติดชีวิตเมลหนึ่งวันนะ
ได้เลยมึงตื่นหรือยังก่อนตอนเนี้ย
อย่างแรกเลยนะคะเราก็ต้องถามกิจวัตรประจำวันของเมลก่อนวันนี้ถือว่าเป็นวันหยุดหรือวันทำงาน
เอาจริงว่ามึงกูกิจวัตรแน่นทุกวันคือวันไหนก็คือไม่มีพื้นที่จะว่างเข้าใจปะคนมันไม่ว่าง
แล้ววันนี้ถือเป็นวันหยุดหรือวันทำงานของมึง
คือปกติวันเสาร์จะเป็นวันที่ทำงานครึ่งเช้าบ่ายก็จะพักก็จะไปอยู่กับวอม
อมคือคือ
อยู่กับแฟนค่ะ
หรือพูดหยาบๆเลยคือ
อยู่กับผัว
ปกติสตาร์ทวันที่กี่โมง
เจ็ด ออกกำลังกายทุกวันจะเริ่ม session แบบเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงแปดโมงครึ่งอันนี้คือสาเหตุที่แบบมีเพื่อนหลายคนมากอยากมาออกกำลังกายกับกูแต่ไม่เคยมีเลย
เพราะ
กูเริ่มเจ็ดครึ่ง
ใครตื่นกับมึงก่อน แผนวันนี้จะพาเราไปไหนบ้าง
แผนวันนี้
เดี๋ยวเราไปออกกำลังกายตอนเช้า แล้วก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็จะไปทำทรีทเมนต์ผม แล้วก็จะไปทำงานเช้าตอนบ่ายๆเย็นๆ ก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะไปเตะบอล
อ่า วันนี้สภาพบิงก็คือเตรียมมาเป็นผู้ติดตามผตตผจกของคุณเมล เมลเนี่ยถ้าใน เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยคงเป็นเพื่อนคนเดียวในกลุ่มที่เป็นตัว J เพราะที่เหลือจะเป็นตัว P หมดเลย คือตัว J เนี่ยจะเป็นคนที่มีแบบแผนในชีวิตที่มีอะไรที่แบบคิดไว้ก่อน เป็นคนใช้ชีวิตตามแผนอะแต่ว่าถ้าตัว P ก็คือเนี่ยสภาพประมาณเนี้ยไอ้สลันเนี่ยกลับไปอีตัว P ทั้งหลายเนี่ย อ่ะที่แรกที่แม่จะพาไปแม่ออกกำลังกายที่ไหน
ที่เดอะปาร์คเจ็ตแบ็คแต่ว่าการออกกำลังกายของกูอะมึงอาจจะเห็นกูเป็นคนอย่างเงี้ยมึงคิดว่ากูจะมาอยู่ยิมนานอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะไม่แค่หนึ่งชั่วโมงคือเราอะเป็นคนที่หนึ่งวันทำหลายอย่างแต่ว่าแต่ละอย่างที่ทำอะแป๊บเดียวเป็นคนทำอะไรปุบปับเหมือนแบบมีนาฬิกาปลุกฝังในร่างกูอะพอกูทำอะไรเสร็จกูจะแบบกลิ้งหมดเวลาแล้วกูไปละ
อ่า
ก็เที่ยงคืนตีหนึ่งแต่ว่าเริ่มวันเช้าเจ็ดโมงทุกวัน
คันนี้คือขั้วแตกต่างของคุณสรันพรนะคะอยู่กันคนละโลกแต่เป็นเพื่อนกันได้งงวะ โอเคเดี๋ยวไปดูแม่ออกกำลังกายกันค่ะ
ค่ะ ว่าหน้ามึงเหมือนนักเรียนที่โดนผู้ปกครองบังคับมาเดินเหรอ
มาดูสภาพอันนี้สดใสยามเช้า
ไปแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงฟิตเนสแล้วเดี๋ยวเมลจะไปออกกำลังกายตอนกี่โมงนะ
วันนี้นัดเทรนเนอร์ตอนแปดโมงตรงแปดโมงตรงไม่ปกติเล่นหกโมงครึ่งแล้วเทรนเนอร์กูแทบจะยกมือบอกว่าเออเปลี่ยนเป็นเจ็ดครึ่งเถอะ
ปกติเล่นกี่โมง ก่อนที่จะไปเล่นคือตอนนี้มีเวลาเหลืออยู่อยากถามก่อนว่าคือมึงดูเป็นคนที่เป๊ะมากซึ่งคนทางบ้านถามเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมอาหารหรือว่าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันนอกจากออกกำลังกายแล้วมีอะไรที่มึงดูแลตัวเองอีกก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าดูเวลาไอเมลเดินทุกครั้งตูดมันจะแบบ
อืม เฮ้ย ออกกำลังกายอ่ะออกเยอะจริงจะพยายามให้ได้วีคละสามถึงสี่ครั้งต้องมีอาหารนะก็กินปกติสามมื้อนี่แหละแต่ว่าส่วนตัวเป็นคนที่ไม่กินอาหารมันกับอาหารหวานอยู่แล้วขนมหวานนะกินนะแต่ว่าไม่ได้กินทุกวันแต่ว่าถ้าเป็นอาหารหวานนะไม่กินเลยอาหารที่น้ำมันเยิ้มๆอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยเป็นคนกินข้าวอ่ะจำนวนข้าวอ่ะน้อยอยู่แล้วด้วยแต่ชอบกินกับข้าว
แล้วมีอะไรบ้างที่ดูแลตัวเอง
เข้าคลินิก
ฉีดหน้าไอ้เหี้ยบอกลำตรงอะไรนะ
เข้าคลินิกทุกอาทิตย์อาทิตย์ไหนที่ไม่ได้เข้าคลินิกกูรู้สึกเหมือนกูไม่สบายอ่ะมึง
อืม อืมคือบิงก็รู้ไลฟ์สไตล์เมลว่าจริงๆเมลเป็นคนที่ใช้ชีวิตค่อนข้างหนักเอาง่ายๆนะแบบเหมือนไม่มีวันพรุ่งนี้คือแบบเหมือนมึงจะเอาวันนี้ให้มันจบอะเออ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่มึงมีปัญหาหนึ่งขับถ่ายไม่คล่อง
อ๋อแล้วมึงรู้ได้ไงก่อน
ก็มึงเคยบอกไงว่ามึงเป็นคนมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เพราะเราตื่นเช้ามากอืม
แล้วก็เพื่อใช้งานชีวิตหนักหน่วงมากวันนี้ก็คือมี item หนึ่งที่เอามาแนะนำให้เพื่อนคืออยากให้เพื่อนเนี่ยเอาไปกินเป็นประโยชน์มากๆก็คือตัวนี้
อ่า
ที่ดี เป็นแบรนด์พรุนพลัสนะคะที่วันนี้บิงตั้งใจจะพกมาให้เมลโดยเฉพาะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีมากๆคือส่วนตัวบิงอะบิงก็มีปัญหาเหมือนกันก่อนหน้านี้แล้วก็ลองทานตัวนี้มาติดต่อกันหกวันก็คือรู้สึกว่าเหมือนตัวนี้มันช่วยปรับให้เราขับถ่ายได้แบบตรงเวลามากขึ้นแล้วก็แบบ
อืม อ่า
ปัญหาเนี้ยก็คือน้อยลงเยอะข้อดีของเขาคืออะไรรู้ป่ะช็อตแค่นี้มีใยอาหารสูงถึง หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมเท่ากับเรากินน้ำพรุนหนึ่งลิตร
อ่าคือปกติก็คือกินตอนเช้าได้เลย
เป็นไง เออกินตอนเช้าได้เลยแล้วคือมันเป็นอะไรที่แบบดูแลตัวเองง่ายๆขวดมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเหมือนแบบกินผลไม้แบบเข้มข้นสกัดเย็นอะไรเงี้ยเออแล้วกินเย็นๆคือมันจะฟิน
ใช่ อืม ใช่
กูชอบกินลูกพรุนอยู่แล้ว
เอาจริงชอบมากชอบกินลูกพรุนเหมือนกัน
ช็อตแค่นี้แต่เอาอยู่ไป อืมอร่อยอ่ะ
กินง่ายมากเหมือนกินลูกพรุนเลย
ใครชอบลูกพรุนอันเนี้ยไม่ขมไม่อะไรเลย
ใช่กินง่ายมากอร่อยมาก คือเหมือนกินลูกพรุนแบบลูกพรุนเลยแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับลูกพรุนอะรู้สึกว่ามันขมมันแบบมีกลิ่นอะไร
อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้คือไม่มีเลย
เหมาะกับการเริ่มต้นวันแบบนกที่ตื่นเช้าแบบแม่เมลมากๆก็เลยเอาตัวนี้มาให้แต่ว่าเราก็มีอีก item หนึ่งมาแนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบนั่งทำงานหน้าจอทั้งวันใช้สายตาบ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบรนด์เบอร์รี่พลัสนะคะหลักๆคือจะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาใครที่มีปัญหาตาแห้งตาล้าหรือว่าเหนื่อยแบบวันๆคือทำแต่งานหน้าคอมเนี้ยตัวนี้นะคะจะช่วยแก้ปัญหาได้เพราะในนี้มีวิตามิน A ที่ค่อนข้างสูงก็ใครที่มีปัญหาแบบเหนื่อยล้ามากเลยช่วงนี้ทำงานออฟฟิศแบบใช้ตาทั้งวันอะไรเงี้ยตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆนะคะก็วันนี้เราก็เอามาให้แม่ทั้งแพ็คเลยอยู่บนรถ
ใจอะอย่างอันเนี้ยก็คือตอบโจทย์มากเพราะพวกเราก็เป็นคนที่ทำงานแบบต้องจับโทรศัพท์ทั้งวันเล่นมือถือทั้งวันคือเนี้ยแบบชอบมากแล้วเป็นคนชอบกินอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ดื่มแบรนด์เรียบร้อยแล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะให้แม่ไปออกกำลังกายเริ่มต้นวันของแม่กันค่ะ
จะเริ่มด้วยการวอร์มเดินก่อนแล้วก็จะเป็นเล่นขาบ้างเล่นอกเล่นหลังอะไรเงี้ยอย่างวันนี้ก็จะเล่นขาใช่ปะ
ใช่ครับผม
มาแล้วมาแล้ว ปกติออกกำลังกายที่นี่นี่คือจ่ายเป็นแบบรายเดือนเลยปะ
รายเดือนประมาณพันกว่าบาทแล้วก็เทรนเนอร์ชั่วโมงละประมาณแปดร้อยอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าซื้อเยอะนะคือซื้อที่แบบร้อยชั่วโมงอะไรเงี้ย
โอ้
มึงอะซื้อที่ละร้อยแต่มึงอะเล่นกินเป็นสองปีมึงก็เล่นไม่หมด
อี พี หนึ่งคิดว่าไงนะ
คือชีวิตมันต่างกันไปป่ะเดี๋ยวคนเขาได้ด่านะกูไม่เข้าใจว่ามันสามารถยิ้มอย่างนั้นที่ฟิตเนสในเวลาแปดโมงได้ยังไง
ยิ้มแบบไหนนะยิ้มแบบไหน สั่นสู้อันนี้เขาเรียกสั่นสู้ ตอนนี้แม่คิดว่าแม่เหนื่อยขนาดไหนคะ
กูให้เหนื่อยร้อยเลยตอนนี้
ไอเมลสั่นสู้สั่นสู้ไปไป
ชอบเล่นขามันเป็น part ที่เราแข็งแรงไง อกหลังอะไรเงี้ยเพราะผู้หญิงจะไม่ค่อยมีกล้ามเนื้อพวกแบบหลังอกอะไรเงี้ยป่ะเวลาเล่นแล้วมันจะทรมาน ไม่รู้อ่ะชอบเองอ่ะรู้สึกว่าเวลามาออกกำลังกายมันทำให้แบบมันสตาร์ทวันเร็วแล้วทั้งวันนั้นมึงก็จะตื่นเลยเว้ยอันนี้มันเหมือนตื่นแล้วตื่นเลยอ่ะตาจะเป็นแบบตื่นนะ
ตาจะเป็นไงนะ
ตื่น
ท่านี้ถือว่าท่ายากไหมคะท่ายาก ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงนะคะแล้ววันนี้จะกินข้าวอะไรแผนไหม
เดี๋ยวก็จะไปทำผมที่เกสรแล้วก็ไปหาอะไรกินง่ายๆที่เกสรอะไรเงี้ยแล้วก็ไปคาเฟ่ด้วยไง
เพราะใครถ่ายให้มึง
มึง
วันนี้ใช้ชีวิตช่วงแปดโมงถึงสิบโมงคุ้มค่าไหม
คุ้มกูชอบมากกูเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติหนึ่งวันกูทำหลายอย่างแล้วมัน complete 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 เสร็จเสร็จเสร็จแล้วอะตอนเย็นกูรู้สึกว่าดีมากวันนี้เวลาเรามันคุ้มค่า
ตารางงานแสดงว่ามึงต้องจัดทุกวันเลยว่าในแต่ละวันมึงจะไปไหนบ้าง
แต่ทุกวันแต่ว่ากูชอบให้มันแน่นๆแล้วกูรู้สึกเหมือนแบบวันนี้เราตื่นมาชีวิตเรามันคุ้มละสมมติเราแต่งหน้าทำผมแล้วเราได้ไปหลายที่อ่ะเออคุ้มละวันนี้ makeup กูราคาเนี้ยคุ้มละ เออ เดี๋ยวเราก็จะไปทำผมกันที่เกสรจะไปทำทรีทเมนต์ผม แล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศกรุบกริบมาให้ดูนะ อ่ะ นี่หายไปแล้วไปรับจ็อบเสริมแต่งหน้าให้เฟิร์นกูงงมาก เราก็จะถือกล้องไปเองทำอะไรด้วยตัวเองไปค่ะเริ่ม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะไปกินข้าวร้านหนึ่งตรงอินเตอร์คอนตึกข้างๆเกสรก็เป็นร้านที่แบบอร่อยมาก คือจะไปกินหอยแล้วเดี๋ยวก็รอวอร์มมา แต่ไอ้บิงน่าจะหายแล้วหายรับนะคะ ก็จะเป็นร้านที่วอร์มชอบนะคะร้านเนี้ย
ทักทายสิ โอเค ตอนนี้เรากลับมาประจำหน้าที่ต่อแล้วหลังจากเมื่อเช้าเดินสายเป็นช่างแต่งหน้ามา กลายเป็นว่าวันนี้พอตื่นเช้าก็ได้ใช้ชีวิต
ใช่บอกแล้วคุ้มปะมันจะรู้สึกว่าแบบได้ทำหลายอย่างมาก
ที่คุ้มค่า เออ ได้ทำหลายอย่างมากจ้ะกูเหมือนทำสารคดีอะจ้ะ
Only you.
เมื่อแม่มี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  โอ้โห โอ้โหจ้าจ้ะจ้ะ คำถามระหว่างรถติด
อืม
ทุกวันนี้เมลทำกี่อย่างอ๋อแบบงานอาชีพอะไรเงี้ย
อ๋อเออก็ก็ทำ influ เป็นหลัก full-time influencer ทำที่วงในด้วย
เออ
แล้วก็ทำของตัวเองด้วย แล้วก็เป็นพาร์ทไทม์นิสิตอันนี้ peak
ยังเรียนอยู่
ยังเรียนอยู่ปอโทเรียน Creative Brand Management ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วก็เนี่ย
จบเมื่อไหร่
จบปีเนี้ย เรียนวันจันทร์ บางทีก็วันศุกร์แล้วแต่
อันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ว่าการศึกษาไม่มีที่สิ้นสุด เดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้เห็นวิถี influ ของเมล
ใช่ เพราะวันนี้จะพาไปถ่ายงาน
ตอนนี้เกิดการอะไรเปลี่ยนแผนเนาะ
ใช่เพราะคิดว่าจะไปทำงานก่อน แล้วก็เดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วค่อยไปคาเฟ่แถวนั้นถ่าย review วันนี้ไง
เหนื่อยยัง
ยัง
แต่บิงเหนื่อยงั้นเดี๋ยวบิงขอนอนแป๊บนึงเนาะ <laughs> เฮ้ยขอเบาๆหน่อยก็หัว
โอ้ยตายตาย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สตูเนาะ
อืม ไปค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เพื่อนหญิงพลังหญิงเนาะ อันเนี้ยต้นไปที่เพื่อนต้น
มาถ่ายงาน ad สองงาน งานหนึ่งเป็นงานถ่ายเต็ม อีกงานหนึ่งซ่อมถ่ายหนึ่งช็อต ตอนนี้ก็คือจัดของหาของหาที่ตั้งที่วางอะไรอย่างเงี้ยทำเอง วันนี้ยังดีกูมีทั้งภาพ ปกติกูตั้งขาตั้งกล้องถ่ายเองด้วยค่ะ หนึ่งคือสมมติกูเช่าสตูครึ่งวันนี่งานกูมีเท่าไหร่กูหอบมาหมด ท่านบอกมาว่าโชคใหญ่โชคปัง
ท่านคือใครเหรอ
ท่านคือเจ้าที่กูไปไหว้
อ๋อ
ปีนี้ขอโชคใหญ่โชคปังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะใหญ่จัดเต็มสิบเอ็ดวัน
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง บ่ายสองของเมลกับบ่ายสองของสลัน แตกต่างแต่ไม่แตกแยก
คือเบลว่านะเบลต้อง
ห้าสี่สามสอง
ท่านบอกมาว่าโชคใหญ่โชคปังอ่ะต้องรอนานหน่อยนะเพราะคนเข้าคิวกันเยอะมากเซลล์ใหญ่จัดเต็มสิบเอ็ดวันมาแล้ว
ท่านไหนก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
กินข้าวก่อน ระหว่างรอ
โปรใหญ่โปรปังอ่ะไม่ต้องรอแล้วจัดเต็มสิบเอ็ดวันมาแล้วอาจจะต้องรอนานหน่อยนะเพราะว่าคนเข้าคิวเยอะมากแต่ว่าโปรใหญ่โปรปังอ่ะไม่ต้องรอแล้ว
ใช้ชีวิตคุ้มสัตว์
อันนี้ไม่ได้อันนี้เข้าใช่ไหม
อืมครับ
ได้อันนี้แหละพอละเลิก
พอยัง
พอละ สิบเอ็ดวันอย่าลืมไปช็อปเซลล์ใหญ่จัดเต็มสิบเอ็ดวันกันเยอะๆนะคะบนแอป Lazada ได้เลย ตอนนี้เสร็จงานแล้วแต่ว่าเป็นการเสร็จที่ไม่เสร็จเดี๋ยวจะไป insert อีกหนึ่งช็อตคนถ่ายให้กูก็คือ
กูค่ะ ก็คือระหว่างที่เมลนั่งถ่ายงานจนบิ๊กไปสระไดเสร็จอะไอเมลยังไม่เสร็จเว้ยทุกคน
มึงอันนี้แค่ชั่วโมงครึ่งกูถ่ายเร็วอยู่นะ
เออเร็วเร็ววันนี้ของแม่ยังไม่หมดนะคะทุกคน อันนี้มันแค่ เชี่ยทำไมมันของมึงมันนานจังวะ เชี่ยของไอ้สลันมันดูเร็วเร็วนี่เพิ่งสี่โมงคุณแม่สี่โมง
มึงเข้าใจว่าอายุน้อยร้อยสิ่งคือกูถึงบอกว่างานอะไรที่เป็นงานด่วนงานร้อนอะจ้างกูได้เลยเพราะว่าถึงแม้ว่างานมันจะร้อนแล้วอะกูร้อนกว่าค่ะ
ร้อนเกิน ร้อนเกิน เกินวันเสาร์วันเสาร์คือจริงๆแล้วทำไมนะ
ไม่ควรมาไป
รูปต้องมีอัพลงโซเชียล
เออใช่เริ่มเลย
ตอนนี้ยังแค่สี่โมงสิบคุณแม่ เร็ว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 งานไวงานไวซื้อแล้ว take away เลย
ซื้อรีบเลยนะงานไวนะ
เลี้ยงจ้าวันนี้ ชีวิตเร่งรีบเนาะชีวิตทำได้แค่ take away
ไม่เทคเอาไว้อยู่แล้วกูไม่เคยนั่งคาเฟ่เลย
ตรงนี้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  คุณอะไร
คูณสองก็ได้คูณสามก็ได้ได้หมด
สวัสดตัวไปจ้า สวยจ้า สวยจ้า เดินหน่อยจ้า แอปเดิน แอปเดินจ้า
คูณสามคูณสามคูณสามแล้วเลิกแล้ว
อืมอืมสวยสวยสวยดอกดี
ฮะกูกับดอกไม้ใครดอก
คำถามคือ วันนี้คุณจบหรือยัง
ยัง
มึงเลยหนึ่งนะ โอเคตอนนี้คาเฟ่เสร็จเรียบร้อยแล้วในเวลา
สิบนาที
ประมาณสิบห้านาทีเสร็จแล้วตอนนี้ต่อไป
เออใช่ ฝากไป insert งานให้หน่อยหนึ่งช็อต
โอเค ไหนยัง energy เท่าไหร่
ยังนะตอนนี้ประมาณเจ็ดสิบแล้วกันอะ
โอเค อันนี้งานสุดท้ายยัง นี่คือมึงทำงานครึ่งวันเหรอ
คือปกติอะทำครึ่งวันก็คือถ่าย review แบบเนี้ยแต่ว่าวันเนี้ยกูมีงานไงมันก็เลยกลายเป็นแบบเกินครึ่งวันไปแล้ว
Location สุดท้ายของบิง เย้ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงนะคะ ถือว่าเป็นการใช้เวลาได้คุ้มค่ามากๆเลย ไม่คิดว่าชีวิตเราสามารถทำอะไรได้เยอะขนาดนี้ในหนึ่งวัน คือปกติบิงก็เป็นคนทำอะไรหลายอย่างในหนึ่งวันนะ แต่ว่าเนี่ยค่อนข้างตามแผนมาก เพราะว่าเมื่อคืนอ่ะมันส่งมาให้ว่าแผนในวันเนี้ยมันจะไปไหนบ้าง คืออย่างบิงเงี้ย ถ้ามันมีเลยมันมีขาดบิงก็จะปัดออกเลยเพราะบิงจะเหนื่อยใช่ปะแต่เมลมันเป็นคนที่มันต้องทำตามแผนจริงๆอ่ะดูดิ มันส่งมาให้บิงแบบเนี้ย
เจ็ดโมงครึ่ง standby แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงยิมสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงอาบน้ำสิบเอ็ดโมงไปทำผมสิบสองโมงแดกข้าวสี่โมงพบปะผัวแดกข้าวใดๆ
เอาแรงมาจากไหนหรอ ตอนเนี้ยบิงเนี่ยเข้ามาปุ๊บสิ่งที่ตามหาเป็นอย่างแรกเลยคือเก้าอี้ กูอ่อม กูอ่อมแก่ แต่เพื่อนก็ยังมีแรงอยู่เราก็แบบเออโอเคตบมือให้เลยคนนี้ เขาบอกว่าเพื่อนกันเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เหมือนระบบนิเวศนะทุกคน มันก็จะมีคนที่อยู่บนห่วงโซ่อาหาร
ไม่แต่กูว่าจริงว่ามันเป็นแบบก็จะรู้ว่าเพื่อนมันแตกต่างแต่มันคบกันได้ไง
มันคือความแตกต่างแต่ว่ามันเหมือนธรรมชาติ เออ แต่มันคบกันได้อย่างลงตัว หรือว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คือมันทำให้เราเหนื่อยได้ไปอีกแบบนึงของไอ้สลันก็คือนั่งมองมันนอนจนกูเหนื่อย แต่อันเนี้ยแกก็เกิน คุณคิดว่าคุณใช้ชีวิตในวันเนี้ยยี่สิบสี่ชั่วโมงคุ้มค่าไหม
ถ้าเกิดคุ้มกับกูอ่ะมึงไม่ต้องทำอะไรละคุ้มไม่แต่ก็ปกติทุกวันเสาร์อะอะเรือหางยาวนำกูไปละ ปกติทุกวันเสาร์เราอะก็จะประมาณนี้อยู่แล้วคือเราจะเป็นคนตื่นมาแล้วก็จะออกกำลังกายถ้าเกิดว่าว่างแล้วก็จะเคลียร์งาน review แล้วครึ่งบ่ายก็จะกินข้าวอย่างวันเนี้ยก็จะเป็นอาทิตย์ที่มีงานด่วนๆเข้ามาใช่ปะก็ทำหมดเพราะบอกแล้วว่างานที่ว่าด่วนเงินกูก็ด่วนเหมือนกันกันกัน
คุณค่าของชีวิตคือ
เดี๋ยวก่อนนะกูประกวดนางงามพอคือคุณค่ามันไม่เหมือนกันกูรู้สึกว่าการที่กูอ่ะเป็นตัวของตัวเองกูดูแลรับผิดชอบตัวเองอ่ะแล้วกูตื่นมาทุกวันกูแบบภูมิใจในความเป็นกูภูมิใจในตัวเองอ่ะมีอะไรทำไม่ไปเดือดร้อนครอบครัวไม่เดือดร้อนเพื่อนอะไรเงี้ยกูว่ามันก็เป็นคุณค่าแล้วนะมึง
ง่ายๆสั้นๆคือ
คุณค่าของชีวิตก็คือทำตนให้มีคุณค่าทำตัวเราให้มันรับผิดชอบหน้าที่อ่ะเออ
ทำยังไงถึงเป็นคนบริหารจัดการเวลาได้ดี
เอาจริงๆแล้วว่ามันง่ายมากก็คือสมมติตอนกลางคืนก่อนนอนแก set plan แกเขียนออกมาว่าพรุ่งนี้แกจะทำอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วแกก็ดูว่าแบบพอจะทำอะไรได้อีกไหมหรือว่าอันนี้เยอะเกินไปไหมน้อยเกินไปไหมก็คือมึง plan ตั้งแต่ตอนกลางคืนเออ
แล้วถ้าเกิดผิดหวังอะ
เอามึงใครเกิดมาไม่เคยผิดหวังผิดหวังมึงก็สู้ไหมถ้ามึงผิดหวังแล้วมึงแบบนั่งนั่งนั่งว่าแบบฉันผิดหวังผิดหวังมึงก็ผิดหวังไปอีกร้อยล้านชาติไหมมึงผิดหวังมึงก็ยอมรับแล้วมึงก็สู้
มีอะไรที่จะฝากถึงคนที่กำลังรู้สึกหมดหวังแบบหมดไฟกับชีวิตกับการทำงาน
เดี๋ยวก่อนนี่นี่กูมารายการอะไรก่อนนะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าหมดไฟกับการทำงานเนาะเรารู้สึกว่าแรงบันดาลใจหรือว่า inspiration ในชีวิตอะสำคัญมากในหนึ่งวันอะเราไม่ควรจะทำแต่งานงานงานนะสมมติว่าเธอเป็นคนที่ทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เธอก็ควรจะแบบหาอะไรที่ตัวเองชอบมีกิจกรรมที่ตัวเองชอบมีเวลาเป็นของตัวเองมีเพื่อนเป็นของตัวเองอันเนี้ยมันก็จะเป็นแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งให้ชีวิตมึงแบบมีอะไรอะง่ายๆก็ได้กินข้าวดูหนังฟังเพลงร้องเพลงอะที่มันแบบเป็นกิจกรรมจริงๆอะ
แล้วถ้าหมดไฟแล้วทำไงอะถ้ามึงอะ
เติมถ่านไหมอี
โอเคจบค่ะจบค่ะ เดี๋ยวบิงอ่ะจะต้องขอทิ้งท้ายไว้ให้เมลเนี่ยเอาไปดำเนินช่วงต่อ ระหว่างที่เขาอยู่กับแฟนเขาเราก็คงไม่อยากไปรบกวนวันหยุดของแฟนเขาด้วย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์
แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าชีวิตคนต่อไปจะเป็นใครอยากดูชีวิตเพื่อนบิงคนไหนคอมเมนต์ไว้ใต้นี้แล้วก็อย่าลืมดู
คอมเมนต์มาเลย
อี พี หนึ่งเพราะ อี พี หนึ่ง peak เหี้ยและ อี พี สองก็ peak เหี้ยโอเคเดี๋ยวเราจะส่งต่อเพื่อนไปให้แฟนเขาแล้วนะวันนี้ทำหน้าที่แทนแล้วเนาะ
คนขอบคุณ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มนะคะเมลอาบน้ำจัดการตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะเล่นโทรศัพท์แล้วก็จะนอนแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นกิจวัตรที่แน่นมากทั้งวัน bye bye good night ค่ะ